สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาอีกครั้งกับเกมรักโลก เราไปทำความสะอาดเกาะกันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม ทำไมไข่ได้สี่ใบอยู่เลย มันเก็บตั้งยี่สิบใบเนี่ย สงสัยต้องเก็บสามเกาะรวมกัน หรือเปล่า หลังจากที่ดูคลิปไปแล้วหลายคลิป รู้สึกรักโลกขึ้นมาบ้างหรือยังครับ น่าจะรักขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แบ่งแยกขยะนะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันต่อครับ ลุย คีย์ต่อไปเราไปเก็บกุญแจครับ Silver Key แล้วก็จะ go ขึ้นมาขึ้นมา กระโดด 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 เยี่ยม กระโดด เยี่ยมเลย นี่ไง Silver Key ปิ้ง ได้แล้ว Open Gate โอเค Open Gate Open ตรงไหนวะ ตรงนู้นเหรอ เดี๋ยว เอ๊ะ เราเห็นประตูอยู่ตรงไหนนะ จำไม่ได้ กระดึบ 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 กระโดด เยี่ยมไปเลย นี่ไงประตูนี่ ใช่ไหม คุ้นๆ นี่ไงประตู โอเค ลุย อะไรเมื่อกี้ อ๋อ ผีเสื้อ นี่ประตูอะไร เปิด อี แหม เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้ามา โอ้โห ก็เหมือนเดิมครับ ยังคงเละเทะครับผม อ่า เนาะ อ่ะ เก็บก่อน เก็บ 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 เอ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ โอ้ อิสเลตติดคอครับตอนนี้ ก็มันยังไม่เป็นหวัดนะครับ แต่มีเสลดติดคอครับตอนนี้ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ อืม ไม่ใช่ผิดอัน เก็บโทเค็นมา ยิงโทเค็นมาทำไมหรอ โอ้ อันนี้ต่างหาก เอาไป อืม ไง แล้วก็ไปเก็บกันต่อครับ อืม เก็บมา เก็บมา อันนี้อะไรเอ่ย บอท อืม อืมฮึ อืมฮึ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวลอง ลองดูก่อนมันคืออะไร อยากรู้เหมือนกัน มันทำอะไรได้ อืม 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 ยิงไม่โดน โอ้ย ดูด ดูด มา ดูดมา หมดยัง หมดแล้วนะ อ่ะ มันคืออะไรเอ่ย หืม โทเค็นยิงได้ไหม ไม่ได้ ดูดมา มันคืออะไร นี่ มันทำอะไรได้ อืม นี่คืออะไร อืม อะไรวะ คืออะไรเนาะ อ่ะไม่รู้ เราไปเก็บของเราก่อนนะครับตอนนี้ ภารกิจของเราคือทำความสะอาดตรงนี้ให้สะอาดก่อนครับ อย่างอื่นค่อยว่ากัน โอเค เอาไป อืม ยิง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  เต็มแล้วจ้า อ๋อ ไปเปลี่ยนไป บินไป จงบินไป ขวดต่อเก็บขวดต่อครับ โหรกจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าตัว เจ้าตัวชั่วร้ายใกล้มาครับตอนนี้ เกือบแล้วเกือบแล้ว มาแล้วเจ้าตัวชั่วร้ายมาแล้วครับตอนนี้ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน นี่เนี่ย อีกตัวนึง ไปไหนล่ะนี่นี่เรียบร้อยครับ ชั่วร้ายมาก จะมาทำความสกปรกแถวนี้ได้ยังไง เราอุตส่าห์ทำความสะอาดแล้วโอ้ย เอออยู่นี่โหย อืม ไหนนะเฮ้ย มึนๆตาลายหาไม่เจอ สี่สิบอันเอาไปเลยสี่สิบอัน โอเค สี่สิบอัน ก็น่าจะเหลือสิบอันแน่ๆเลย ดูดมา ดูดมา ดูดมาอืม เอ๊ะ จ๋อม มันหายไปหกอันว่ะ ว้า โอ้นึกว่ามีนึกว่ามีทางเดิน โดดลงไปตกเลยครับ นี่ไงเหี่ยวของอันอยู่ตรงนี้เลยนอนเลย ไม่ใช่หกดินี่เยอะเลยนี่ โอ้ อืมมันต้องใช้ห้าอัน ห้าขวดอยู่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ เอานี้มาทิ้งก่อน เต็ม ไป เอ๊ะ ผมว่ามันขาดอีกห้าอันนะ อยู่ไหนอะนี่ไงไม่ห้าเลยเยอะเลยนี่ โอ้ทำไมที่นี่เยอะจังเลยขยะ ไง ฮึบฮึบอีกสามอัน อยู่นู่นเหรอ ไหนอะอยู่ฝั่งนู้นเหรอ อ๋ออยู่นี่เองอ้าวเมื่อกี้เราก็เก็บแล้วนี่หลุดไปได้ยังไง อีกสองอันเอ๊ะทำไมมันฟ้องอยู่ข้างบน อ๋ออยู่นี่โอ้ย อ่ะโอเคเรียบร้อย เอาไปเลย และแล้วเราก็ได้ครบทุกอย่างครับ ต่อไปก็ไป ทำความสะอาดครับ ก่อนอื่นขอไปเติมน้ำก่อน เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำไปสู้รบกับไอ้เจ้าตัวสกปรก อ้าวเรามาตรงนี้ กดพีดี โอ้โห สีเขียวเลย โอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยปลูก เอาทีละอย่างเนาะ ตัวอะไรเอ่ย ทรีฟ็อกกบต้นไม้เหรอ <laughs> หน้าตามันก็ ไหนอะ ไหนอะ อยู่ไหน อยู่ไหน เอ้า อ๋อนี่ไง เอ้า เอ้า <laughs> เดี๋ยวดิ ตรงนี้เดี๋ยวความสะอาดให้เลย <coughs> อ่ะ ทำความสะอาดได้ละ เอา เอาความสะอาดให้ทำความสะอาดให้เดินหนีเฉยเลย นี่ อืม อืม ยิงไม่โดน อ่าเรียบร้อย โอ้โห สวยงาม ตอนนี้ตอนนี้ต่อยโอเตียวเตียว เมื่อกี้สีเขียวนี่สีน้ำตาล เฮ้ย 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 อยู่ไหน อยู่ไหน อืม เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน ไปไหน วิ่งเข้ามาสิ นี่เน่ <laughs> เรียบร้อย สามตัวไม่ได้กินข้าหรอก สีน้ำตาล และสี เขียว โอเค ตอนนี้เกาะของเราสะอาดแล้วครับ เขียวสองน้ำตาลสอง โอเค อืม เขียวสองน้ำตาลสอง ซีด เขียว สองน้ำตาลสอง มา เอามา เงี้ยวติ้ง ปิ้ง โอเค เก็บมา เขียวสองน้ำตาลสองจ้า เขียว เขียว นี่นี่ ต้นอะไรเนาะ เขียว น้ำตาล น้ำตาล มันกระโดดเสียงดังเหลือเกิน ตะเหนียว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  ยิงไม่โดนอีก โอ้ย น้ำหมด โถพระเจ้า ดูดมา โอ้โห อุ้ย ฮะ ต้นอะไรเนี่ย มันอย่างกับต้นกินคน นี่มันมังกรชัดๆ ใช่ไหม เอ่อ มันเหมือนมังกรกินขาไก่อยู่ <laughs> เต็มแล้วเหรอ อยู่ไหนอะ เร็วจังเลย ปึ๊บ อืม เยี่ยมไปเลย ฟันนี่ อืม ฟันเซ็กเล็กเล็ก ของเล่นอะไรล่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเอาใจเย็นๆ ขอปลูกผักก่อน เอาทีละอันทีละอัน อึ๊บ เอากดทำไมล่ะกดผิดกดผิด จุ๊บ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 ปลูกจ้า โอเค และสีเขียวสุดท้าย อ่ะรดน้ำ ไม่โดน ไม่โดนได้ไงวะ อ่ะโอเคเอาละ อืม ไหนอยู่นี่เหรอ เต็มเร็วจังเลยเอาอะไรกัน ฮะ ตก ตัวอะไรเนี่ย หมูป่าเหรอ ใช่หมูป่าวะ หมูป่าเหรอไหนอะอะไรกัน คอกก็ได้ หมูป่าต้องมากินอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ยแล้วก็มีคอกโคได อืม หมูหมูป่า <laughs> ดูมันดิเอ้ย เฮ้ย มีสองตัวจ้ะจระเข้ก็มีสองตัว เล่นจระเข้ได้ไหม โดดใส่จระเข้ได้ไหม <laughs> เอาละต่อไปของเราก็ ขอ เก็บเหรียญไปเก็บก่อนเนาะ รู้สึกเหรียญเยอะเหลือเกินครับตอนนี้ เอาเหรียญไปเก็บก่อนเนอะ เก็บเหรียญจะเก็บเหรียญ เก็บเหรียญหน่อย โอ้ย อืม เหรียญเหรียญเหรียญ อยู่ตรงนี้ยิงที่ป่ะคุ้นๆอ้าวไปไหนแล้วเราเก็บแล้วเหรอโหน่องไก่จริงด้วย เก็บเหรียญหน่อยจ้า เอาเหรียญไปฝากหน่อย อยู่ไหนเอ่ยตู้ฝากของเรา นี่ไง ฝากเหรียญหน่อย มีกี่บาทเลยสามห้าหนึ่ง ตุ้ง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  สามเจ็ดแปดโอเคไป กลับไปหา คอกโคไดไม่ใช่ผิดรู กลับไปหาจระเข้กับตัวหมูป่าของเรา รอครับรอ ไข่ ไข่มีสี่เหรอ คุ้นๆเห็นแวบๆแถวนี้อันหนึ่งเปล่า เอ๊อยู่ไหนนะ เหมือนเห็นอยู่นะ เอ๊ะอยู่ไหนวะ เอ้ยตกน้ำอีกแล้ว คุ้นๆเหมือนเห็นแถวๆนี้อันหนึ่งลูกหนึ่งฟองหนึ่ง อ้าวอยู่นู่นอ๋อตัวนั้นเขาปีนลิงขึ้นไป ลิงปีนขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มันบอกว่าให้เราไปที่ช็อป แล้วก็ ฟัน โอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ฮะ เอาไปทำอะไรได้เอ่ย อืม อืม อะไรเดี๋ยว เอาปาร์ตี้อันนึง อืม มันต้องแพงไปไหมเอา เดี๋ยวนะมันมีโหแพงนั่นเลย เอาปาร์ตี้กับอันนี้อะ อ่ะลองดูสิ เอามาใส่ให้เจ้ากบแล้วกัน มันจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่า อ่ะ อืม เอาไหนอะ อ่ามานี่มานี่มานี่ ได้ไหม เออได้แฮะ <laughs> อ่า นี่อือ จ้า กบใส่หมวกอืมจ้า อ่ะอีกสี่ตัวเร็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 วหน่อย ช้าจริง ระหว่างรอว่าผมว่าผมไป ฟาร์มเงินสักหน่อยเถอะ <laughs> ไปฟาร์มเงินก่อน นี่นี่นี่ฟาร์มเงินดีกว่าครับตอนนี้ ระหว่างรอ ฟาร์มเงินจ้าผมทำอะไรกันเนี่ยฮะทำอะไรกัน โอ้โอ้โอ้ยเจ้าอย่าขวางฉันสิ ดูดมาดูดมาดูดมา ไปละเอาไปขายก่อนนะโอ้หลับ ฮิปโปหลับ ฮิปโปหลับกันใหญ่เลย โอ้โอ้ฟาร์มเงินจ้า โดเรมอน โดเรมอน ฉันเอาเงินมาให้ นี่เนี่ย เจ้าฮิปโปไม่เสร็จเลยเนี่ย เรามาอยู่ตรงนี้มันจะบอกเปล่าไม่รู้เนาะ หรือไปเฝ้ามันดิ เดี๋ยวไปเฝ้ามันดีกว่า ผมกลัวมันจะไม่เตือน อ่าจะดูเฉยๆตื่นทำไมหรอ เอ้าถึงเวลาตื่นแล้วเหรอ อ่า อ่ะมามาฝากเอาฝากเอาฝาก เอาละกลับไปหา เจ้าสี่ตัวก่อนหมูป่ากับจระเข้ เต็มอย่างเนี่ยยังอีกเหรอ โอ้นานแท้ ต้องป้อนไหมต้องป้อนไหม ต้องป้อนไหม ป้อนได้ปะ <laughs> ไปไหนโทษโทษขอโทษไปไหน หนีลงน้ำเหรอ ไปไปกินต่อไป <laughs> หน้าตาเหวอมาก อืมเร็วเร็วรีบรีบกินเร็วเร็วช้าช้า ทำอะไรชักช้าพวกเองนี่ นี่อะไรวะ มันจะข้ามฝั่งนู้นได้ เว้ยตก ตรงนี้มีทางไปป่ะ เออมีทางไปตรงนี้ แต่ก็มาได้แค่นี้แหละ โอ้ยิง ปิ้วยิงปูยิงปู ไม่โดนไม่โดน เป๊ะไม่โดนเหรอ ไม่โดนเหรอเนี่ย อ่ะเต็มแล้วเหรอโอเค อืมตู้ตู้ตู้ โอ้โห สภาพโอ้ยไอหมู สมชื่อหมูจริงสภาพนี่ อืมไง เก็บเหรียญจ้ะ โอ้โห ตดอีกตดอีก หน้าตามันนี่ เร็วๆจระเข้เร็วๆ ชักช้า ว่าแต่นี่ต้องทำยังไงนะ อ่านหน่อยเหมือนจะเก่งภาษาอังกฤษอะ เราจะสร้าง ได้ต้องการ power การพลังนี่เหรอ เหรอนี่เหรอเขางี้ใช่ไหม อืม power unit run อะไรไม่รู้ <laughs> โง่โง่บรรลัยเลยภาษาอังกฤษผม เร็ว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 หน่อย เร็วเร็วหน่อยสิเจ้าหมูป่าเร็วเร็วหน่อยเจ้าจระเข้ เจ้าจะช้าเกินไปแล้วนะ เออนั่นแหละกินเข้าไปแล้วก็เต็มซะ ดูดออกมาโอ้โหเหรียญไปไหนนี่ เก็บเหรียญเก็บเหรียญ ปะเอาไปฝากก่อน ชักช้าจริงๆเลยเจ้าจระเข้เจ้าหมูป่า ฝากเหรียญหน่อยจ้า ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยสามแปดหนึ่ง ตุ้ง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  สี่หนึ่งศูนย์แล้วจ้ะ ไปรอเจ้าจระเข้ต่อครับ ไม่เสร็จสักทีเจ้าจระเข้ เร็วๆสิ จระเข้กินอะไรกินไก่ใช่ไหมอ่ะ นี่มันล่วงมาเดี๋ยวเก็บให้อ่ะ มีกี่ต้นอะตรงนี้กับตรงนู้นเหรอ อ๋อมันต้องเดินไปเดินมานี่เอง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาร่วงลงมาเราก็ ดูดไปให้มันก็ได้อะ จะได้ เร็วขึ้นอีกนิด อีกสองตัว กบนี่ก็ขยันโดดแท้ ตดเหรอขี้เหรอนี่ขี้เหรอ ขี้ใช่ไหมอ่ะมาละ มามากิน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 เออกิน งับเข้าไปเต็มเออเยี่ยมมาก เออนั่นแหละ ดูดมาโอ้สามสิบเหรียญเลยเหรอ ว้าวจระเข้ฟ้า อย่านะอย่าวิ่งมานะ ขี้เกียจคุยด้วยอย่า ขี้เกียจคุยด้วยเว้ย อ่าเรียบร้อย สุดท้ายแล้วอืมเรียบร้อย อืมกว่าจะผ่าน เฮ้ I'm ready ready แล้วเหรอฉันพร้อมแล้วใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวเราจะไป สะพานสะพานสะพานเดี๋ยว ตรงนี้เกี่ยวอะไรด้วย หึ อะไรวะ อ๋อ ทางวิ่งไปเก็บ เหรียญเพิ่มแบบเร็วๆจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมไกล run and jump นะครับผมผ่านข้อโคไดไปนะครับ ไปที่แท็กแมชชีนนะครับ อืมโถงประมาณนั้นเนาะโอเค ไม่ต้องวิ่งมา ไง มารักอะไรเรา เดี๋ยวก่อน เราไปลองทางนู้นดีกว่า โอ้ เอาละเราไป เอาเหรียญไปฝากก่อน เดี๋ยวอย่าสร้างสร้างเดี๋ยวสร้างแป๊บหนึ่ง ขอเหรียญไปฝากหน่อย ตึ๊บตึ๊บกระโดดนี่ลองมาทางนี้ดู ดูมันจะได้ไหม แล้วมาโดดกลับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ้ยกระโดดเลยเลยเลยเอาฝากเหรียญหน่อยจ้าสี่ร้อยสิบ อืม โอ้โหสี่ร้อยหกสิบสี่ อืมฮึ มันยิงคืนได้ไหมเนี่ยถามจริง อ๋อยิงคืนได้ อืม พกไปสี่เหรียญน่าจะพอมั้งคิดว่าพออ่ะ วิ่งกลับครับดูว่าจะได้หรือเปล่า รู้แล้ว เฮ้ย ไอ้ยะ จังหวะไม่ดี จระเข้ดำน้ำพอดี เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยจังหวะไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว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 เล็งก่อน อ่าโอเคโอเคลงไปลงไปลงไป ขึ้นมาแล้ว กระโดด กระโดดเออได้ไงโอเค มา ให้ทำอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ ยี่สิบเก้า อ๋อเหรอโอเค เมื่อกี้เราไม่ได้ดูเนาะกระโดด จ๋อมโหยนึกว่าจะถึง เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นมาขึ้นมา กระโดด กระโดดยี่สิบเก้าเลยเหรอ เรามีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดสิบโอเค ใช้ตั้งยี่สิบเก้าเดี๋ยวดิมาเบียดอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ คนเขาจะเก็บโทเค็น เบียดถ้าปิวจ้ะ ยี่สิบเก้าเหรียญเหรอมา ตั้งขนาดยี่สิบหกใช่ไหม เอาไปเผื่อสัก อ่า เอาไปสัก ห้าแล้วกัน พอละอ่ะโอเค ไหนอะไปทางไหนทางนี้ใช่ไหมจำทางไม่ได้ เดี๋ยวรอก่อนรอจังหวะจระเข้แป๊บหนึ่ง ไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวจมน้ำ ไป กระโดดมาแล้วจ้าอ่ะ โทเค็น ยี่สิบหก โอ้โหเยอะนะเราเนี่ย ครบยังอีกหนึ่งอืมเอาไปตรันตรันไฟฟ้าติดแล้วจ้าโอเค เราก็ข้ามสะพานครับ อือหือ อ้าวลิงอยู่นี่เองเอาละครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปหาลิงกันแล้วครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
私が生まれた奇跡に今ありがとうと歌います。あの頃には気づけなかったあなたの想いに。